สวัสดีพี่น้อง สวัสดีชาวอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับเนาะ โอ้ หยอดแสงบ่พี่น้อง ฮ้อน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 กระดอ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าองศา ตอนนี้อยู่เกาะได้ครับ อยู่ที่เกาะ เอาวิวสวยๆมาฝาก ทุกคนได้ดูกันเนาะ อยู่ที่ลีเบสบี ประเทศนอร์เวย์ อาจจะมีเสียงลมในจักหน่อยนะครับทุกคน ก็จะมีเกาะเป็นเกาะเป็นแก่งนะครับ อยู่ตอนหน้านี่ก็จะมีอันนี้กับผมนั่งนั่งอยู่เทิงเกาะเลยครับเนี่ย นั่งอยู่ในเกาะเนาะ มาเก็บผลไม้ป่าครับ นี่ที่เก็บได้ มาเกาะมาเกาะหน่อยเนาะ มันบ่ใครมีครับเกาะเนี่ยมาแบบขืนมันขืนมันแห้งครับลมมันแห้งเลยไปเกาะใหญ่บ่ได้เนาะ มาหาเล่นอยู่เกาะหน่อย หาอย่างเก็บอย่างเล่นไปเรื่อย นกหลายหลายเลยครับทุกคน แต่มันอาจจะว่างไข่มันมันอาจจะเบาะแล้วครับมันฝากเป็นโตแล้ว นะครับได้ยินเสียงว่าเจียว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 อยู่ครับ มี นกนกหลายอุ้ย อยู่บนก็มีนกจะง้อยอยู่สองโตพี่น้อง มีกล่องเนาะกล่องซูมได้งามๆถ่ายโอวิวสวยงาม ที่แนวไปก็จะเห็นเป็น ไอ้คือหมอกเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นไอ้พอมันห่อนครับมันมันอาจจะเป็นแบบมันระเหยเนาะเป็นมันดำขึ้นเป็นไอขึ้นมา ก็เลยเป็นหมอกหมอกนะครับเนาะ โอ้ยมันจะมีเขาหลุยอีกหลุงหนึ่งอยู่ทั้งผุนไปเลยครับอยู่มันจะเป็นฝั่งที่เราฟิวจะมีกังหันลมแต่ว่าแนวบ่เห็นครับตอนนี้มันแบบมันเป็นหมอกดำขึ้น มันก็แนวบ่เห็นเนาะ แต่มาสิจะเห็นอยู่ครับจะมีอยู่กังหันเรียงกันอยู่แถวผุนถ้าขับรถนี่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าๆไปเลยครับไปเพื่อสิหอเนาะแต่แนมไปเนี่ยเห็นในสายตาแนมเห็นครับ ปุ่น มาอีกหนึ่งคนอยู่ตรงโน้น <laughs> นี่ต้นต้นมันจะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู อาจจะก็เห็นไปได้เบิ่งคลิปเก่าๆมองก็เห็นอยู่หรอก เนี่ย ทางล่างเนี่ยแมนหมดนะครับแต่มันบ่มีหน่วย นี่ครับต้นมันก็จะประมาณนี้เห็นบ่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกมันนะครับอยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่ามุตตบาทมุตตบาทนะครับเนาะเนี่ยอันนี้หน่วยบ่ทันได้สุกเด้ หน่วยมันยังบ่สุกครับ แต่หน่วยสุกมันก็จะกลายเป็นออกสีส้มๆนะครับเนาะแต่บางบางบอนก็จะออกเป็นสีชมพูอยู่ครับแต่มันเกิดมันมันสิใสมันจะบ่เป็นสีนะฮะ อ่า เนี่ย ฮะ ตัวนี้ บอบอทันสุก บอทันสุกบอทันสุกปุ่นอีกคนหนึ่ง <laughs> มาสามคน มาสามคนสามคน พามาย่างเลาะเล่น ทางฝั่งนี้บ่เจาะแสงนะครับเนาะ อู้น้ำสีเขียว เห็นบ่ เห็นบ่ครับน้ำเนี่ยออกเป็นสีฟ้าๆเลยเด้ เนี่ย อยู่เทิงเกาะนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าผาหน้าผาเนี่ยลงไปนะครับเห็นบ่ ทุกคนเป็นหน้าผาลงไปเลยครับเนี่ย นี่จะเป็นประมาณนี้เนาะ ในเกาะมันคือบ่สูงแต่มันสูงนะครับ สูง สูงมาก ตอนนั่งเรือมาประเทศไทยเบิ่งเนาะ มาถ่ายอยู่เส้นเกาะไอ้เบิ่ง บ่นี่งามแต่บ่มีหน่วยเนาะ พี่น้องมันเป็นดอกอยู่นะครับแต่มันบ่มีหน่วยมันบ่เป็นหน่วยให้ เห็นบ่เห็นบ่ครับนี่ ดอก มันสิฟอๆไปเลยครับมันแห้งไปเลย ถ้า ถ้าอยู่บ้านนี่อยู่อยู่ยากอยู่ครับมันร้อนแห้งขนาดมาเกาะก็ร้อนอยู่นะครับแต่มีลมจักหน่อยเนาะ มันก็เลย บ่ถือว่าร้อนปานใด อยู่บ้านอยู่บ่ได้ร้อนโพด นี่ครับมันมีอยู่แต่มันบ่สุกเนาะพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยถามมันสุกมันจะเป็นหน่วยแบบนี้นะ นี่ทุกคนเห็นบ่ มันออกสีส้มๆเนาะถามมันสุก แม่งอย่างล่ะครับ มันตอดแบบนี้ฮะ <laughs> ออกไปเลยครับออกไปเลยครับอย่ามาเข้า โอ้ กัดบ่ อ่ะ อ่ะหาเลาะเล่มไปเลย พอได้ฝ่าว <laughs> วันนี้ไม่ได้รีบครับไม่รีบ ถามว่าหลายเก็บเอาสิบ่ได้เลยครับบ่ทันเวลาเวลามีน้อยเนาะทุกคนฝ่าว <laughs> ฝ่าวเก็บอย่างคักเนี่ย อันนี้คือ มีเวลาเหลือเฟือครับบ่ได้ไปกอใหญ่ที่แรกตั้งใจจะไปกอใหญ่ไปบ่ได้เนาะ ก็เลยมาอยู่เกาะเล็กนี่แหละ เก็บไป แต่หน่วยบ่ใหญ่ปานใด หน่วยบ่ค่อยใหญ่ครับ อ่ะวางหันแนมมาเห็นอยู่เท่านี้ เขาขายขายกิโล สองร้อยห้าสิบเลยครับแต่มันมีพอที่เขารับซื้ออยู่เขารับฮะ ไปตีล่ะเขาไม่ได้กลับบ่อยบ่ยาไปก่อนรถ ไปยังก็พาป่ะ เขาพาก็บ้านป่ะ เขา เขาเต็มคุณแล้วเขาอยากกลับบ้านเลย โอ้ยพี่หน่อยเขาบอกเก็บเอาบ่นี่ยางพาสองหลอกก็บอกเก็บเอาเนาะ โอ้ยให้เก็บก็บอกเก็บเอาอะนะ บ่มีบ่เถื่อ เอาเก็บได้บ่ยางหลายแล้วได้เนี่ยอยู่บ่นี่เนี่ย วางหันปัญญาลงมามันก็ยังบ่เก็บเอานะ โอ้ อากาศร้อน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 หลายมื้อแล้วครับ แต่อาทิตย์ที่แล้วฝนมันตกอยู่อาทิตย์นี้ฝนบ่ตก ร้อนร้อน เบื้องหน้าก็ฮู้แล้วครับว่าร้อน ไปละเด้บ่านี่ โอ้ยแบนแบนแต่แต่ แบนแต่แต่บ่หาเก็บเล็บน้ำเขาเลยเขาบ่เก็บเนาะ ไปละเด้อครับบัดนี้ ฮะ มากับคนเฒ่าครับ <laughs> มากับคนเฒ่า เจ้าเจ้าไม่ยอมบ่เคยได้มาได้ <laughs> ลงลงลืมลืมนะพนักมันลืมมาโทรศัพท์มาปะนะ ขับไปขับมาโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเอง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายฝูงนกให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ถ่ายให้เบิ่งอีก ตอนนี้จะเป็นบอลที่นกมันมาว่างไข่เลยครับนี่ทุกคนเห็นบ่ในพื้นเนี่ย มีแต่ขนนกครับ มันบ่ไปหมดแล้วนะ เนี่ยเห็นบ่ครับ มีแต่ขนนกมาเลย ในพื้นเห็นขาวๆเนี่ยแม่นเหมือนครับ ฝูงนกบินอยู่บนท้องฟ้า เห็นบ่ครับ ถามมาสามารถเร็วกว่านี้เดือนเดือนที่แล้วเนี่ยน่าจะเห็นไข่นกหลายอยู่ครับ เพราะมัน เพิ่งฟักเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าซื้อนกเนี่ย มันโมเสสบ่มันไม่หยัง บ่ฮู้ซื้อครับ